สวัสดีค่ะ <coughs> สวัสดีนะคะ วันนี้พบกับครัวนิชานันท์นะคะ เดี๋ยวนั่งสักนิดจะมองเห็นไหมเนี่ย อ่าเห็นอยู่ วันนี้พบกับครัวนิชานันท์นะคะ <laughs> วันนี้บ้านเราอากาศดีนะคะ วันนี้เราจะมา ทำข้าวเหนียวปิ้งค่ะ ข้าวเหนียวปิ้งตอนที่สามนะคะ ตอนนี้จะเป็นการย่างข้าวเหนียวปิ้งนะคะ ไส้เผือกค่ะ มาดูวิธีการย่างของเราค่ะ วันนี้เราย่างด้วยเตาถ่านนะคะ อันนี้ก็คือเตาของเรานะคะ เราก็จะเอาข้าวเหนียวที่ห่อแล้วเนี่ยนะคะ ไปวางบนเตาอย่างนี้ค่ะ เรียงให้สวยๆนะคะ ไปดูวิธีการห่อได้นะคะ ห่อ ตอนที่สองนะคะ ไปดูค่ะ เข้าไปดูได้นะคะ ในครัวนิชานันท์ค่ะ เอาละค่ะ ประมาณนี้นะคะ <coughs> วางอย่างนี้นะคะ เตาเราก็จะอบอวนนะคะ ย่างด้วยเตาถ่านเนี่ยมันจะหอมค่ะ อ่ะ ตอนนี้เราก็จะดูว่า เวลาย่างไปแล้วเนี่ย อันนี้มันก็สุกข้างหนึ่งแล้วใช่ไหม เราก็จะกลับค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ วางไปใหม่จะให้อีกข้างหนึ่งสุกนะคะ นี่ค่ะ กลับค่ะ แล้วมาย่างอีกข้าง จะได้สุกเร็วๆ อันนี้ก็วางไปค่ะ นะคะ วางข้างๆไปนะคะ เอ่อ วิธีการดูก็คือว่าถ้าไปตองอย่างนี้นะคะ โดยประมาณนะอย่างนี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ จะหอมมากเลยค่ะ หอมใบตองนะคะ ข้าวเหนียวปิ้งก็ดีอย่างนี้แหละค่ะ เราก็จะย่างอย่างนี้เรื่อยไปนะคะ ตอนนี้เราจะให้ดูข้าวเหนียว ข้าวเหนียวปิ้งที่ปิ้งเสร็จแล้วนะคะ ปิ้งเสร็จเรียบร้อยนะคะ วิธีกำหนดดูนะคะ ก็ให้บอกไปแล้วนะคะ ว่าเวลาไปตองประมาณนี้นะคะ หรือประมาณชิ้นนี้ก็ใช้ได้ค่ะ เดี๋ยวเราย่างอีกข้าง แล้วก็จะย่างอย่างนี้เรื่อยไปนะ จนกว่าของเราจะหมดนะคะ เดี๋ยวเขี่ยถ่านสักนิดนึงค่ะ จะได้แรงๆ อ่าได้แล้วค่ะ นะคะ ประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูข้าวเหนียวปิ้ง ข้าวเหนียวปิ้งไส้เผือกที่สุกแล้วนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะ สวยงามค่ะ โชว์ให้ดูนะคะ เอาละค่ะ แล้วก็จะย่างอย่างนี้เรื่อยไปนะคะ อย่าลืมเข้าไปดูนะคะ วิธีการห่อข้าวเหนียวปิ้งเนี่ยมันจะมีทั้งหมดสามตอนนะคะ ตอนที่หนึ่งคือผัดข้าวเหนียว ตอนที่สองคือห่อข้าวเหนียว ตอนที่สามคือตอนนี้นะคะ ตอนย่างค่ะ ไปดูนะคะ วันนี้ก็สวัสดีแค่นี้นะคะ และพบกันครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีนะคะ ไปส่องใกล้ๆหน่อยค่ะ จะได้หอมผ่านเทคโนโลยีไปค่ะ หอมนะคะ <laughs> หอมค่ะ ดูค่ะ ใกล้ๆค่ะ สวัสดีนะคะ และพบกันค่ะ